สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้วิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เรามาพบกับคุณครูปุ้ยอีกแล้วนะคะเด็กๆ ตอนนี้เราเรียนถึงบทที่หก โรงเรียนลูกช้างกันแล้วนะคะเด็กๆ จากคลิปที่แล้ว เราเรียนเนื้อเรื่องของโรงเรียนลูกช้างไปแล้ว วันนี้นะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆนะคะ ไปเรียนรู้เพิ่มเติมในตอนอธิบายเพิ่มเติมความรู้ค่ะ เด็กๆคงอยากเรียนแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะเด็กๆ บทที่หกนะคะ ในตอนอธิบายเพิ่มเติมความรู้นะคะ ก็จะมีเนื้อเรื่องนะคะ เกี่ยวกับสระเอีย แล้วก็สระอัวนั่นเองค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ เด็กๆอ่านตามคุณครูก่อนนะคะ เรามาทบทวนพยัญชนะกันก่อนค่ะ คอควาย งองู ชอช้าง ยอหญิง ทอทหาร ทอธง นอหนู พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ รอลิง วอแหวน เด็กๆคงจำเสียงและรูปของพยัญชนะได้แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปฝึกอ่านเขียนสระกันค่ะเด็กๆ รูปแรกนะคะ คือสระเอีย สระเอีย เราจะอ่านออกเสียงว่าเอียค่ะเด็กๆ อันที่สองนะคะ เราเรียกมันว่าสระอัว สระอัวนะคะเด็กๆ เราอ่านออกเสียงมันว่าอัว เด็กๆพูดตามคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เอีย อ่านว่าเอีย อัว อ่านว่าอัว เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆลองไปอ่านแจกรูปคำตามคุณครูนะคะ เราอ่านออกเสียงตามคุณครูเลยนะคะเด็กๆ งอ เอีย เงีย นอเอียเนีย ฟอเอียเฟีย มอเอียเมีย ยอเอียเยีย ลอเอียเลีย วอเอียเวีย เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เราออกเสียงสระเอียกันไปแล้ว ต่อไปนะคะ เรามาฝึกอ่านออกเสียงแจกรูปคำสระอัวกันค่ะ เด็กๆอ่านตามคุณครูเหมือนเดิมนะคะ งอ อัว งัว นอ อัว นัว พอ อัว ปัว มอ อัว มัว รอ อัว รัว วอ อัว วัว เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆอ่านออกเสียงทั้งสระเอีย แล้วก็สระอัวไปแล้ว เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านสะกดคำที่เป็นสองพยางค์บ้างนะคะ เด็กๆอ่านออกเสียงตามคุณครูค่ะ งัวเงีย งออัวงัว งอเอียเงีย งัวเงีย เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ คำว่างัวเงียนะคะ มีทั้งสระอัว แล้วก็สระเอีย ถูกต้องเลยค่ะ คำต่อไปนะคะ ใบบัว เด็กๆอ่านออกเสียงสะกดคำตามคุณครูค่ะ บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว คำว่าใบบัวนะคะ เด็กๆทายสิคะว่ามีสระอะไรบ้างเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ มีสระไอไม้ม้วนนะคะ แล้วก็สระอัว เก่งมากเลยนะคะเด็กๆ อ่า คำต่อไปนะคะเด็กๆ สองพยางค์เหมือนเดิมนะคะ เด็กๆอ่านออกเสียงตามคุณครูค่ะ โถยา ถอโอโถ ยออายา โถยา คำนี้นะคะ มีสระโอกับสระอา เก่งมากเลยนะคะ สระโอกับสระอา รวมกันเป็นโถยานั่นเองค่ะเด็กๆ คำต่อไปนะคะ เปียคู่ ปอเอียเปีย คออูคูไม้เอกคู่ เปียคู่ เก่งมากเลยค่ะ คำนี้นะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าใช้สระอะไรคะ สระเอีย ถูกต้องเลยค่ะเด็กๆ คำนี้มีทั้งสระเอียแล้วก็สระอูนั่นเองนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เราจะมาฝึกอ่านคำกันค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆนะคะ ลองฝึกอ่านคำตามคุณครูนะคะ คุณครูจะอ่านให้เด็กๆฟัง แล้วเด็กๆก็อ่านออกเสียงตามคุณครูเลยค่ะ ใบบัว ตัวเตี้ย เลียมือ ถือไว้ ไม่มา หาทั่ว หัวไก่ ไข่กา ตาวัว ตัวโต โถยา ขาเสีย เปียคู่ ยู่ยี่ ที่นา เก่งมากเลยค่ะเด็กๆทุกคน ภาระงานประจำวันนี้ของเรานะคะ ให้เด็กๆอัดคลิปวิดีโอนะคะ ฝึกอ่านออกเสียงสะกดคำหน้า ห้าสิบแปด นะคะเด็กๆ ตามที่คุณครูสอนนักเรียนไปเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ เด็กๆที่อัดคลิปเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมส่งมาให้คุณครูช่วยดูนะคะ คุณครูอยากรู้ว่าเด็กๆคนใดอ่านคล่องกันบ้างค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จบการเรียนกันก่อนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า เด็กๆก็เตรียมติดตามนะคะว่าเราจะไปเรียนกันในเรื่องของอะไร สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนค่ะเด็กๆ บ๊ายบายนะคะ เด็กๆอย่าลืมรักษาสุขภาพ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าช่วงนี้โควิดระบาดหนักมากเลยค่ะ เด็กๆออกจากบ้านอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัย พกเจลแอลกอฮอล์ล้างมือทุกครั้งนะคะ แล้วก็อย่าไปอยู่ในที่ชุมชนที่มีคนเยอะๆนะคะเด็กๆ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ